โอเค ก็กล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็เราก็จะมารีวิว มาเจลแลน6ดาวนะครับ บวกออฟของมันด้วยนะ ซื้อได้จากนู่นเลยนะ เดี๋ยวผมค่อยพาไปดูท้ายคลิปนะ นี่นะหน้าตาของออฟ ของมาเจลแลน ได้มาเจลแลนไปเลย โอเค เราไปรีวิวกัน โอเค ตัดไปตอนเข้าเลยแล้วกันเนาะ โอเค แล้วก็เข้ากันมาแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปตั้งมาเจลแลนก่อนเลย ค่าวางของมาเจลแลน500เนาะ นี่นะ เดี๋ยวไปปรับนู่นแป๊บนึง แล้วก็ปรับแป๊บๆครับ โอเคนะ เราก็ปรับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะ 1 2 3นี่เนาะ นี่คือการตีปกติของมาเจลแลนเนาะ และติดเอฟเฟกต์ นี่เลยนะติดพิษ เราอัพขั้นต่อไปกันเลย อัพ 2,500 damage ขึ้น อัพ 3,700 damage ขึ้น 5,200 damage ขึ้น skill ต่อไป เป็น skill Toxic อะไรสักอย่างเนี่ย อัพ 13,000นี่นะ ตีเป็น LE วงกว้างนะ แบบเป็นวงนะ โอ้ย skill โคตรเท่ อัพขั้นต่อไป 17,000อัพเลยปุ้งตีเป็นแอร์เนาะ โอ้ย damage นี่ละ เดี๋ยวเราไปเพิ่มมันมาก่อน เพิ่มเยอะๆนี่เนาะมาดู skill อีกทีนึงปุ้ม อัพกันออกไปเลยไหม โอ้ดูว่าผมต้องไป นี่ต่อ damage โคตรจะแรง เดี๋ยวก็อัพก่อนเนาะค่ะเพิ่มเลือดมอนก่อน โอเคแล้วก็อัพเลือดมอนเสร็จแล้วนะก็เสกไปเลยหลายๆตัวเลย นี่เนาะ2 ล้านกว่าเลย จะติดพิษ โอ้ย อัพ skill ขั้นต่อไป 25,000 Toxic Dragon อัพไปเลย ดูเอฟเฟกต์กันเนาะ มอนไตครับทุกคน damage อาจจะ400,000กว่าแต่ มันติดพิษโคตรแรง พอๆกับทันจิโร่เปล่าไม่รู้นะ เสมาเรื่อยๆเลย อัพขั้นต่อไปเป็น นี่เนาะ440,000เนาะ จะมัน damage ขึ้นเป็นแบบเป็น500,000เลยจากตี7วิเป็น11วิอัพไปเลย skill ก็ยังเหมือนเดิม แต่เลือดมอนหายอีกแล้วนึง ดูมันว่าต้องไป เพิ่มเลือดมอนเจลเยอะ โอเคนะนี่ก็เลือดมอน10 ล้านละเพิ่มอีกหลายหลายตัวเลย เราไปดูกัน skill ต่อไปเนาะ skill Toxic Demon เพิ่ม damage เป็นล้านกว่าๆเลย ไม่ก็เป็นแสน900,000กว่าที่เพิ่มมา และ ระยะจาก80กลายเป็น110เนาะ up ไปเลย ค่า up 1,300,000นะ1,300,000 up ไปเลย up ตีเป็น LE ทรงกลวย ติดพิษแรงมากเลยทุกคนเลย เดี๋ยวต้องไปเพิ่มเลือดมอนอีก โอล่า เดี๋ยวผมจะลองวางทันจิโร่ up สุดดูนะ ดูว่า ติดพิษกับติด sunburn มันจะแรงสักแค่ไหนเชียวเนาะ โอ้เริ่มอีกแล้ว วางไปเลยทันจิโร่นะ up ไปเลย up ให้สุดเลยนะทันจิโร่เนี่ยผมยังไม่ได้รีวิวแต่ไม่เป็นไรเรามาดู combo กับ มาเจแดนโอ้โห โอ้โห บอกเลยสองตัวเนี้ย คือ combo แห่งติด burn และติดพิษ เดี๋ยวผมลอง up buff ไอจังดูเนาะ เอาให้สุดไปเลย ขอตัวเสียงก่อนแป๊บนึง buff ไปเลยปุ้ง ไปเป็น7,500,000เนาะสำหรับ damage ของทันจิโร่ก็เกือบ10 ล้าน เดี๋ยวเพิ่มมอนแป๊บนึง เดี๋ยวไปดูกัน ให้100ตัวไปเลย ปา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  ปา โอ้โห damage แรงขนาดไหนเมื่อกี้ก็ขึ้นโอ้โอ้โอ้ มันจะแรง ไปไหม เอ้ย มันแรงจังอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว ดูนะ combo ติด sunburn และติดพิษโอ้โห ไม่รู้จะแรงไปไหนเนาะ นี่นะ skill เป็น skill นี่ แรงมากเลย เดี๋ยวลองดูทีเดี๋ยวไปเพิ่มเลือดมอนแป๊บหนึ่ง โอเคนะทุกคนผมปรับเลือดมอนเป็น20 ล้านเดี๋ยวผมจะลองเสกหลายๆตัวเลย50ตัวไปก่อน ดูว่า combo ติดพิษกับติด sunburn มันจะแรงสักแค่ไหนกันเชียวเนาะ ไม่ก็ไว้100ไปเลยเนาะ โอ้โห ดูได้จากตรงข้างๆคลื่นนะ จากที่จะ50โอ้โห โอ้โห แรงจังวะ ซันเบิร์นกับติดพิษเนี่ย มาดูกันนะ โอ้โห มันแรงจังอ่ะ มาเจลแลนได้เป็นตัวที่ติดพิษที่แรงที่สุดในเกมแล้วนะ มีแค่ตัวเดียว สองตัวนี้ combo โคตรดีเลย โอเคก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้นะ ก็ใครที่ เข้ามาดูก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยเด้อ ลาไปก่อน จุ๊บมั่ว